ถ้าไม่ใช่แคนดิเดตเพื่อไทยอ่ะ
ถ้าไม่ใช่แคนดิเดตเพื่อไทยถ้าไม่ใช่พรรคก้าวไกลหรือพรรคไทยสร้างไทยพรรคอื่นไม่เอา
ชอบแคนดิเดตพรรคไหน ไม่เลือก
อ่ะแปลว่ายอมให้ก้าวไกลกับไทยสร้างไทย
ไม่เอาเลย
แน่นอนครับมันพูดมาบ่อยๆอยู่แล้วผู้
อ่ะ
คุณ
หลักผู้ใหญ่ก็พูดบอกว่าไม่เอาสองปอก็ชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ผสมพันธุ์อยู่แล้วครับกับคนพวกนี้
ยกเว้นคุณพิธากับคุณหญิงสุดารัตน์
ถูกต้องชัดเจนคือมันพูดทำซ้ำจนดูปากจิรายุนะจ๊ะ
ใช่ไหม
อ่ะ
ไม่เอา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อ่ะ
ชัดไหม
อ่ะชัด
ชัดมาก คุณหมอชลน่านยังย้ำนะครับบอกว่าเพื่อไทยต้องเดินหน้าแบบนี้เพราะหากไม่มีพรรครวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐมาเข้าร่วมก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
กู้เก่งท่านนายกรัฐมนตรีกู้เก่งท่านประธานที่เคารพครับและท่านนายกก็บอกว่าไม่มีประวัติศาสตร์ชาติไทยที่จะไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหนช่วยประชาชนได้แบบนี้ไม่มีผู้นำคนไหนยอมถูกด่าว่ากู้เงินเก่งแล้วเอาไปแจกพี่น้องประชาชนแบบนี้ปี 63 ท่านนายกได้ฉายาในสภาไปว่าเป็นนักกู้ แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่ต้องกู้ใช่ไหม
ไม่ต้องกู้ครับไม่ต้องกู้ครับ
ยืนยัน
ยืนยันครับ
ในวันนี้คำตอบที่เป็นไปได้มากที่สุดในการดำเนินนโยบายนี้คือการออกพระราชบัญญัติเป็นวงเงิน 500,000 บาท
หลังจากนั้นผมก็ถูกจับไปขังอยู่ที่สระบุรีปรับทัศนคติมีจ่าอยู่2คนมานั่งถามนู่นถามนี่คือไม่ได้คือสันดานคนมันปรับไม่ได้หรอกท่านประธานครับเอาไปขังก็ว่ากันเถอะแล้วลดระดับผมนะท่านประธานครับให้ผมไปอยู่บ้านเหมือนแบบบ้านในสิบอ่ะ คนอื่นได้ไปอยู่บ้านในพล โอ้โหกินแต่ข้าวกล่องทุกวันไม่เป็นไรท่านประธานครับเป็นเรื่องน่าเศร้าของระบอบประชาธิปไตยท่านประธานรู้ไหมครับเขาจับผมไปแต่เขาไปขังไว้ในห้องนะแล้วผมเนี่ยก็ไปชุดเดียวไง วันที่2เจ้าหน้าที่มาเคาะประตูตี 5เข้ามาเคาะประตูถ่ายรูปกลางวันถ่ายรูปเย็นถ่ายรูปไม่รู้มันจะไปติดข้างฝาบ้านมันได้ไงก็ไม่แน่ใจแต่ถามว่าผมผิดอะไรอ่ะ แค่ผมอยู่ในพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเอง
ตอนสมัยผมจะเรียกว่ากระซวกทำตามหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านนะครับตอนนี้มาเป็นรัฐบาลเนี่ยผมได้คุยกับท่านผู้บริหารของกองทัพหลายเรื่องเป็นเพราะว่ากองทัพเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ชี้แจงมีขั้นตอนมากมายกว่าจะออกมาพูดได้บางทีก็ไม่ทันการฝ่ายค้านก็จ้วงซะเละแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ฮะ ครับ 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 ครับ
แต่ว่าพอหลังจากเข้าไปแล้วเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นพลเรือนคนแรกเลยนะครับก็จะพูดอะไรค่อนข้างง่ายหน่อย
เพจ IO ของท่านนะครับไปลงเชียร์ท่านเยอะแยะบอกโอ้ยท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนเสียสละเพื่อชาติพี่น้อง